สี่ประตูรถครอบครัว ขายเงินสด งบ100,000 กว่าบาทนะจัดไป นี่นะมาสวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน พ่อไอเสมรถซิ่ง คนหล่อคนเดิมคนดีนะตอนนี้มาเปิดเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ พี่น้องนะผู้ใดหารถเก๋งรถกระบะว่างๆหลักหมื่นหรือว่าแสนกว่าบาท200,000 300,000มีเบิดทุกราคาเด้อเดี๋ยวจะค่อยอัปเดตในเบิ้งฝากพี่น้องอุดหนุนไอเสมน้ำเด้อพี่น้องราคาทุกคันต่อรองในเบิดครับ มาคันนี้เป็นดีแม็กเครื่อง 3,000นะเป็นเครื่องไดเรกนะครับ ปี 03 02 03นะมาพร้อมกับเครื่องเสียง เครื่องเสียงนี่จักติดบ่ติดก็บ่ฮู้ยังบ่ได้ลองเลย แต่ว่าสีเด่นนะสีเด่นเฮ็ดมารอบคันแล้ว สีนี่เฮ็ดมารอบคันเบิดไป15,000ครับพี่น้อง ช่วงล่างเบิดไปอีก20,000ขาดทุนตอนนี้ขาดทุนแล้วนะพุ่นภาษีเบิด2ตุลาปี69ครับนะสีสันสวยงามเพราะ100%เต็มเพราะว่าอย่างครับ เพราะว่าเฮ็ดมารอบคันแล้ว <laughs> เพราะว่าเฮ็ดมารอบคันแล้วครับพี่น้องเบิดไป15,000นี่เฉพาะสีนี่นะ3.0 SLX นะนี่ภายในสวยๆวันนี้แอร์เย็นขับทางไกลปกตินะ ลูกค้าขับมาขายจากกรุงเทพครับคันนี้นะขับมาทางไกลกรุงเทพหรือราชบุรีไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวตัดฟังเสียงเครื่องนิ่งกริบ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 เครื่องอย่างซีเลยแก้วเลย ภาษีปี69นะครับ เครื่อง 3,000 ไดเรกนี่คันหน้าเดิมร่องแก้มเดิมสวยงาม ติ๊กเกอร์เดิม สวยกันนี่สวยดีแม็กเก่ารุ่นฮิตยอดนิยมอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เอาไปขายเงินสด 169,000 บาทต่อรองได้พี่น้องนะรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น